ยายสิเฮ็ดหมูหวาน ใส่น้ำจักหน่อย ใส่น้ำตาลเข้าไป แต่ว่าหมูยายบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกยายทอดหมู เรียบร้อย อยากเป็นคนละอย่างละแนว บ่ใส่หวานดอก พอเป็นหู ค่อยมอยนิดๆ พอมันออกรสหวานรสนัวนำจักหน่อย
ห้องละขวด เดี๋ยวไปให้
ปล่อยให้น้ำตาลเพิ่นเป็นดอกผักกาดขึ้นมาก่อน
เอาไว้ข้างบนเด้อ ไว้ห้องครูสองขวด
ใส่ที่บ้านเลย
ห้องมึงขวดนึง
อึกกระทึกคึกโครมจักหน่อยเด้อพี่น้อง
ไปดูก๊อกน้ำอีกสิ
ตาเพิ่นไปแมคโคร เฮาก็มา กำลังสับไก่สับหมู อึกกระทึกคึกโครม สับไก่ไว้ต้มข้าวให้หมา แพ็คเป็นถุงเป็นถุงไว้ ยายก็สิเฮ็ดแนวกินของยาย แต่เขาเจ้ามีแกงแล้ว แกงแฟงแล้ว
ใช้อะประหยัดประหยัดหน่อย ทำไมนั่นน่ะจะไปหาฉีดทั่วทิศทั่วแดน ขวดหลายตังค์
พ่อใหญ่นี่เข้มงวดคักขนาดนั้น พ่อใหญ่ไทย เป็นคนเข้มงวด เริ่มเป็นดอกแล้ว เสียงอิหยัง เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เป็นดอกแล้ว ลงเลย
ร้านนี้แล้วเขาทันได้กินอยู่
อันนี้เดี๋ยวเอาไปบ้านโน้น เดี๋ยวยังเอาไป
กินข้าวเถอะลูก
ไปเอากะละมังไป
ได้จักนาทีแล้ว ได้ 2 นาที แดดก็บ่ค่อยมีคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย มืดตึ๊บตื้ออยู่นี่
เอาแก้วมานี่
หมูหวานยายโจมจ้า มืดมืด
ดูนี่มีกับข้าวอะไรอีก
แกง
เกียงเกียงเกียงต้องมัน
ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง
เอาคือบ่ยกหูมันสิ
พ่อใหญ่
เออ
ไทย เสียงดังฟังชัดอีหลี ส่ำนี่ล่ะจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า หมูหวานยายโจมจ้า